สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็มาอยู่ที่สำเพ็งค่ะมาร้านชวาใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ของเยอะแยะมากเลย
แล้ววันนี้นะคะ ก็คนเยอะมากแล้วคือฟิล์มกับฟิวก็มาร้านชวาเพื่อมาดูสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ
Sexy Peach
Sexy Peach น้องฟิวบอกว่าอยากได้มากแล้วน้องฟิวก็เลือกไปแล้วนะคะ
ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ว่ามีสกุชชี่ตัวใหม่อะไรบ้าง นี่ฟิล์มเห็นอันนี้ร้านชวาเขาทำแก้มยิ้มด้วยเป็นโลโก้ของร้านชวาเลยนะคะ มีอะไรอีกของตกแต่งเครื่องประดับ
เพชร
นี่ดูสกุชชี่กันดีกว่าฟิล์มสนใจมาก แต่ว่าตอนนี้คนแน่นร้านมาก
เอาไปได้แล้ว
ที่เข้าไม่ได้
พี่ต้องทำตัวให้ผอมๆถึงจะเข้าได้
ตรงนี้ที่ฟิล์มยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่มาใหม่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ยักษ์ฟิล์มก็มีแล้ว
แล้วก็มีบัน
มี bun มี mini soft roll bread มีมัชเมลโล่หมู คือมีเยอะมากเลยนะ ของมาใหม่เต็มเลย
พี่ฟิล์มพูดผิดหรือเปล่ามันเป็นโลกหมู
ก็เป็นหน้าหมูไง เป็นตัวหมู
อ๋อ บันหน้าสี
เมื่อกี้มาโชว์ Sexy Peach ก่อนเนาะ
ล็อก เซ็กซี่
นี่เลยฟิล์มก็ได้เลือกเป็นสีนี้ไปสีชมพูอ่อนแล้วก็ใส่กางเกงในหรือเปล่าสีดำ <laughs> Sexy Peach เซ็กซี่มากเลยอยากจะบอก นี่นะคะ แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ที่ฟิล์มเห็นมันหมดสามสี ก็จะมีเป็นอะไรอะแตงโม ช็อกโกแลต สีชมพูอยู่ไหน แล้วก็สีชมพูนะคะ ฟิล์มก็มีสามสีนี้แล้วของภายในร้านนะคะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือแบบว่าสกุชชี่ขนมญี่ปุ่นมาเยอะมากเลยนะ ภายในร้านแบบว่าวางเต็มในร้านเลย แล้วตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็เลือกของร้านชวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็น
Sexy Peach กางเกงสีดำ
ก็ bun นะคะ bun หน้าสัตว์แล้วก็ bun เหมือนกันนะคะ
ไหนอ่ะ
มีทั้งหมดสาม bun ที่ฟิล์มกับฟิวเลือกมา
น้องฟิวบันน่า
ร้านชวาเหลือแค่นี้ก็เลยยังไม่ครบสักทีนะคะ
บันน่าหมี
อ่าหน้า
หน้าหมา
หน้าหมา
นี่แต่ภาษานี่
หน้าหมาหน้าหมีหน้าเสือใช่ไหม
เอามันมีลูกมันมีลูกหมา
ใช่ค่ะหน้าหมาหน้าหมีหน้าเสือ มีหมาแลบลิ้นกับหมาไม่แลบลิ้น
เล่นด้วยกัน
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะกลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย